สวัสดีครับ วันนี้มีเรื่องของความเครียด เป็นภัยเงียบที่ส่งผลร้ายต่อร่างกายได้อย่างคาดไม่ถึง พร้อมเนื้อหาสาระที่มีประโยชน์มากๆ มาฝากคุณผู้ฟังอีกเช่นเคย ไปติดตามฟังรายละเอียดพร้อมๆ กันได้เลยครับ บ่อยครั้งที่เราละเลยสัญญาณเตือน จนกระทั่งเกิดปัญหาสุขภาพร้ายแรงตามมา พร้อมข้อมูลเชิงลึกและยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ความเครียดส่งผลร้ายกับร่างกายอย่างไรบ้าง ความเครียดเป็นปฏิกิริยาของร่างกายต่อสิ่งคุกคาม หรือแรงกดดัน เมื่อเราเครียด ร่างกายจะหลั่งฮอร์โมนความเครียด เช่น คอร์ติซอล และอะดรีนาลีน ซึ่งออกแบบมาเพื่อช่วยให้เราต่อสู้หรือหลบหนี แต่เมื่อความเครียดเรื้อรัง ฮอร์โมนเหล่านี้จะอยู่ในระดับสูงเป็นเวลานาน และส่งผลเสียต่อระบบต่างๆ ในร่างกายครับ หนึ่ง. ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง รายละเอียดเชิงลึก ความเครียดเรื้อรังทำให้ระดับฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงขึ้น ซึ่งไปกดการทำงานของระบบภูมิคุ้มกัน ทำให้เม็ดเลือดขาว โดยเฉพาะ T cells และ Natural Killer Cells ที่ทำหน้าที่ต่อสู้กับเชื้อโรค และเซลล์มะเร็งทำงานได้ไม่เต็มที่ ระบบภูมิคุ้มกันอ่อนแอลง ภาวะฮอร์โมนคอร์ติซอลสูงเรื้อรัง ความเครียดทำให้ร่างกายหลั่งคอร์ติซอล ซึ่งไปกดการทำงานของเม็ดเลือดขาว และโปรตีนสำคัญในระบบภูมิคุ้มกัน การอักเสบในร่างกายเพิ่มขึ้น ความเครียดกระตุ้นกระบวนการอักเสบทำให้ภูมิคุ้มกันต้องทำงานหนักและอ่อนล้า พฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ เมื่อเครียดคนมักจะพักผ่อนน้อยลง กินอาหารไม่มีประโยชน์ หรือดื่มแอลกอฮอล์ ซึ่งล้วนบั่นทอนภูมิคุ้มกัน วิธีป้องกันแก้ไข หนึ่ง. จัดการความเครียด ฝึกเทคนิคผ่อนคลาย เช่น หายใจลึกๆ นั่งสมาธิ หรือโยคะ เพื่อลดระดับคอร์ติซอล สอง. นอนหลับให้เพียงพอ ผู้ใหญ่ควรนอน เจ็ดถึงเก้า ชั่วโมงต่อคืน เพื่อให้ระบบภูมิคุ้มกันได้ฟื้นฟู สาม. กินอาหารเสริมภูมิคุ้มกัน เน้นผัก ผลไม้ วิตามินซี สังกะสี และโปรไบโอติก สี่. ออกกำลังกายปานกลางสม่ำเสมอ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ไม่ควรหักโหม ตัวอย่างเช่น คุณจะสังเกตได้ว่า ช่วงที่คุณเครียดหนักๆ มักจะเป็นหวัดบ่อยขึ้น หรือเป็นเริมง่ายขึ้น แผลหายช้าลง หรือแม้แต่ติดเชื้อต่างๆ ได้ง่ายกว่าปกติครับ สอง. ระบบหัวใจและหลอดเลือดมีปัญหา รายละเอียดเชิงลึก อะดรีนาลีนและคอร์ติซอล ที่หลั่งออกมาเมื่อเครียด จะทำให้หัวใจเต้นเร็ว แรงขึ้น และหลอดเลือดหดตัว ทำให้ความดันโลหิตสูงขึ้น และเมื่อเกิดความเครียดเรื้อรัง จะเพิ่มการสะสมของคราบพลาคในหลอดเลือด นำไปสู่การอักเสบ และเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหลอดเลือดหัวใจครับ การหลั่งอะดรีนาลีนและคอร์ติซอลทำให้หัวใจเต้นเร็ว แรง หลอดเลือดหดตัว ความดันโลหิตสูงขึ้นชั่วคราว พฤติกรรมเสี่ยง เมื่อเครียด อาจกินอาหารไขมันสูง สูบบุหรี่ หรือดื่มจัด ซึ่งยิ่งเพิ่มความเสี่ยงต่อโรคหัวใจครับ การอักเสบของหลอดเลือด ความเครียดเรื้อรัง ส่งเสริมการอักเสบ และทำให้เกิดคราบพลาคในหลอดเลือด วิธีป้องกันแก้ไข ผ่อนคลายความเครียด การฝึก mindfulness หรือการทำกิจกรรมที่ชอบ ช่วยลดการหลั่งฮอร์โมนความเครียดครับ ออกกำลังกายแอโรบิก เช่น การเดินเร็ว วิ่ง ปั่นจักรยาน ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของหัวใจและหลอดเลือด จำกัดโซเดียมและไขมันส่ำตัว เน้นอาหารที่มีประโยชน์ต่อหัวใจ เช่น ธัญพืช ผัก ผลไม้ ตรวจสอบสุขภาพหัวใจเป็นประจำ โดยเฉพาะผู้ที่มีความเสี่ยงครับ ตัวอย่างเช่น คนที่เครียดสะสมเป็นเวลานานๆ อาจมีอาการใจสั่น แน่นหน้าอก อยู่บ่อยๆ หรือเพิ่มความเสี่ยงต่อการเป็นโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจตีบ หรือแม้กระทั่งกล้ามเนื้อหัวใจตายอักเฉียบพลันครับ สาม ปัญหาเกี่ยวกับระบบทางเดินอาหาร รายละเอียดเชิงลึก ความเครียดส่งผลต่อระบบทางเดินอาหารโดยตรง ซึ่งถูกขนานนามว่า สมองส่วนที่สองของร่างกาย นั่นคือ ระบบประสาทในลำไส้ ทำให้การทำงานของระบบย่อยอาหารแปรปรวน การเคลื่อนไหวของลำไส้ผิดปกติ การหลั่งกรดในกระเพาะอาหารเพิ่มขึ้น หรือลดการดูดซึมสารอาหารครับ สมองและลำไส้เชื่อมโยงกัน Gut Brain Axis ความเครียดส่งสัญญาณตรงไปยังลำไส้ ทำให้การบีบตัวและการหลั่งกรดผิดปกติ การเปลี่ยนแปลงจุลินทรีย์ในลำไส้ ความเครียดสามารถรบกวนสมดุลของแบคทีเรียดี และไม่ดีในลำไส้ครับ พฤติกรรมการกิน เครียดแล้วกินเร็ว กินเยอะ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรือกินไม่ตรงเวลาครับ วิธีป้องกันแก้ไข จัดการความเครียดแบบองค์รวม ใช้เทคนิคผ่อนคลายต่างๆ เพื่อลดผลกระทบต่อลำไส้ กินอาหารที่มีไฟเบอร์สูง เช่น ผัก ผลไม้ ธัญพืช เพื่อช่วยระบบขับถ่าย เสริมโปรไบโอติก กินโยเกิร์ต นมเปรี้ยว หรืออาหารหมักดอง เพื่อรักษาสมดุลจุลินทรีย์ในลำไส้ หลีกเลี่ยงอาหารที่กระตุ้นอาการ เช่น อาหารเผ็ดจัด มันจัด หรือเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนและแอลกอฮอล์ครับ ตัวอย่างเช่น อาการที่พบบ่อย คือ ปวดท้อง ท้องอืด ท้องผูกสลับท้องเสีย หรือเป็นโรคกระเพาะอาหารอักเสบ ไปจนถึงโรคที่เกี่ยวกับลำไส้แปรปรวน หรือ ไอ บี เอส และอาการกรดไหลย้อนครับ สี่ ปัญหาด้านสุขภาพจิตและสมอง รายละเอียดเชิงลึก ฮอร์โมนความเครียดที่สูงเป็นเวลานาน สามารถทำลายเซลล์สมองในส่วนที่เกี่ยวกับความจำและการเรียนรู้ คือฮิปโปแคมปัส และยังส่งผลต่อสารสื่อประสาท เช่น เซโรโทนิน โดปามีน ซึ่งเกี่ยวข้องกับอารมณ์และแรงจูงใจครับ ความเครียดทำลายเซลล์สมอง คอร์ติซอลที่สูงเรื้อรัง สามารถทำลายเซลล์สมองในส่วนฮิปโปแคมปัส ซึ่งเกี่ยวกับความจำครับ การเปลี่ยนแปลงสารสื่อประสาท ความเครียดทำให้สารสื่อประสาทที่เกี่ยวกับอารมณ์เช่น เซโรโทนิน โดปามิน นอร์เอพิเนฟริน ทำงานผิดปกติครับ รูปแบบความคิดเชิงลบ ความเครียดมักจะมาพร้อมกับความคิดวนซ้ำ หรือการมองโลกในแง่ลบครับ วิธีป้องกันแก้ไข ฝึกสติและสมาธิ mindfulness และ meditation เพื่อช่วยลดความฟุ้งซ่าน เพิ่มสมาธิ และปรับสมดุลสารสื่อประสาทครับ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เพื่อช่วยเพิ่มสารเอนโดรฟินและเซโรโทนิน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอและมีคุณภาพ เพื่อให้สมองได้พักผ่อนและฟื้นฟู ทำกิจกรรมที่สร้างความสุข เช่น งานอดิเรก พบปะเพื่อนฝูง เพื่อลดความโดดเดี่ยว ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญครับ หากอาการรุนแรงหรือเรื้อรัง ควรพบจิตแพทย์ หรือนักจิตวิทยาครับ ตัวอย่างเช่น คุณอาจรู้สึกหงุดหงิดง่าย อารมณ์แปรปรวน มีอาการนอนไม่หลับ หรือหลับหลับตื่นตื่น มีปัญหาความจำแย่ลง ไม่มีสมาธิ และในระยะยาวอาจนำไปสู่ภาวะซึมเศร้า วิตกกังวล หรือโรคตื่นตระหนกครับ ห้า อาการปวดเรื้อรัง และกล้ามเนื้อตึงตัว รายละเอียดเชิงลึก เมื่อเครียด กล้ามเนื้อในร่างกาย จะเกิดการหดเกร็งโดยไม่รู้ตัว ซึ่งเป็นนกลไกการป้องกันตัวเอง แต่หากเกิดต่อเนื่องเป็นเวลานาน จะทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก และกล้ามเนื้อเกิดการอักเสบสะสม สาเหตุ กล้ามเนื้อหดเกร็งโดยไม่รู้ตัว เมื่อเครียด ร่างกายจะเตรียมพร้อมต่อการต่อสู้ ทำให้กล้ามเนื้อหดเกร็งอยู่ตลอดเวลา การสะสมของเสีย การหดเกร็งของกล้ามเนื้อทำให้เลือดไหลเวียนไม่สะดวก ของเสียสะสม เกิดการอักเสบ ท่าทางที่ไม่เหมาะสม บางคนเครียดแล้วนั่งหอไหล่ หรือเกร็งคอ ทำให้ปวดมากขึ้น วิธีป้องกันแก้ไข ยืดเหยียดกล้ามเนื้อเป็นประจำ โดยเฉพาะส่วนคอ บ่า ไหล่ และหลัง ออกกำลังกายเบาๆ เช่น โยคะ พิลาทิส หรือว่ายน้ำ เพื่อคลายกล้ามเนื้อ นวดบำบัด ช่วยคลายกล้ามเนื้อที่ตึงเครียด ประคบร้อนคบเย็น ช่วยลดอาการปวดและอักเสบ ปรับท่าทางการทำงานหรือนั่งให้ถูกต้อง เพื่อลดภาระของกล้ามเนื้อครับ ตัวอย่างเช่น อาการที่พบบ่อย คือ ปวดศีรษะแบบตึงเครียด ปวดคอ บ่า ไหล่เรื้อรัง ปวดหลังส่วนล่าง หรือแม้แต่ปวดกราม จากการกัดฟันโดยไม่รู้ตัวขณะนอนหลับครับ หก การเปลี่ยนแปลงของน้ำหนักตัว รายละเอียดเชิงลึก ฮอร์โมนคอร์ติซอลที่เพิ่มขึ้นจากความเครียดเรื้อรัง มีแนวโน้มจากกระตุ้นความอยากอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันสูง และน้ำตาลสูง หรือ comfort food และยังส่งผลต่อการสะสมไขมันในบริเวณหน้าท้อง นอกจากนี้ บางคนอาจจะกินน้อยลง หรืออดอาหารเมื่อเครียดจัดครับ สาเหตุ ฮอร์โมนคอร์ติซอลกระตุ้นความอยากอาหาร โดยเฉพาะอาหารที่มีไขมันสูง และน้ำตาลสูง และส่งเสริมการสะสมไขมันหน้าท้องครับ พฤติกรรมการกินที่เปลี่ยนไป เครียดแล้วกินเยอะ emotional eating หรือบางคนก็กินไม่ได้เลยครับ การลดลงของกิจกรรมทางกาย เมื่อเครียดอาจไม่มีแรงหรือเวลาออกกำลังกายครับ วิธีป้องกันแก้ไข กินอาหารให้ครบ ห้า หมู่ เน้นโปรตีน ไฟเบอร์ และคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน เพื่อรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ จัดการความอยากอาหาร เช่น ดื่มน้ำเปล่าก่อนกินข้าว กินช้าๆ หรือหาของว่างเพื่อสุขภาพ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยเผาผลาญไขมัน และลดความเครียดครับ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการ เพื่อวางแผนการกินที่เหมาะสมครับ ตัวอย่างเช่น บางคนน้ำหนักขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะบริเวณหน้าท้องและสะโพก ในขณะที่บางคนน้ำหนักลดลงอย่างผิดปกติ จากการกินไม่ได้ นอนไม่หลับครับ
เจ็ด ปัญหาผิวพรรณและเส้นผม โดยรายละเอียดเชิงลึก ความเครียดสามารถกระตุ้นการอักเสบในร่างกาย ทำให้เกิดการระคายเคืองต่อผิวหนังและหนังศีรษะ นอกจากนี้ยังส่งผลต่อวงจรการเจริญเติบโตของเส้นผม สาเหตุ กระตุ้นการอักเสบ ความเครียดทำให้ร่างกายหลั่งสารที่กระตุ้นการอักเสบ ส่งผลต่อผิวหนังและหนังศีรษะ เปลี่ยนแปลงสมดุลฮอร์โมน อาจทำให้เกิดฮอร์โมนแอนโดรเจนเพิ่มขึ้น ซึ่งเกี่ยวข้องกับการเกิดสิวและผมร่วง พฤติกรรมทำร้ายตัวเอง เช่น เกาผิว ดึงผม หรือกัดเล็บเมื่อเครียด วิธีป้องกันหรือแก้ไข จัดการความเครียดเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเสียสมดุลฮอร์โมน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีผลต่อการผลิตฮอร์โมนเพศ กินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบฮอร์โมน ปรึกษาแพทย์หากมีปัญหาเรื้อรัง และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต โดยยกตัวอย่าง ในผู้หญิงอาจทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือนมากขึ้น หรือมีบุตรยาก ในผู้ชายอาจส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศลดลง หรือความสนใจในกิจกรรมทางเพศลดลง แปด ปัญหาเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์และฮอร์โมน โดยรายละเอียดเชิงลึก ความเครียดเรื้อรังสามารถรบกวนการทำงานของฮอร์โมนในร่างกาย ทำให้เกิดความไม่สมดุลของฮอร์โมนเพศ และส่งผลต่อระบบสืบพันธุ์ สาเหตุ รบกวนแกน เอช พี เอ ความเครียดส่งผลต่อแกนไฮโปทาลามัส ต่อมใต้สมอง และต่อมหมวกไต ซึ่งควบคุมการหลั่งฮอร์โมนหลายชนิด รวมถึงฮอร์โมนเพศ ลดความสนใจทางเพศ ความเครียดทำให้ร่างกายโฟกัสกับการเอาตัวรอด ทำให้ความต้องการทางเพศลดลง วิธีป้องกันหรือแก้ไข จัดการความเครียดเป็นอันดับแรก ซึ่งเป็นต้นเหตุของการเสียสมดุลฮอร์โมน ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ มีผลต่อการผลิตฮอร์โมนเพศ กินอาหารที่มีประโยชน์ โดยเฉพาะวิตามินและแร่ธาตุที่จำเป็นต่อระบบฮอร์โมน ปรึกษาแพทย์หากมีปัญหาเรื้อรัง และส่งผลกระทบต่อคุณภาพชีวิต โดยยกตัวอย่างในผู้หญิงอาจทำให้ประจำเดือนมาไม่ปกติ ปวดประจำเดือนมากขึ้น หรือมีบุตรยาก ในผู้ชายอาจส่งผลต่อสมรรถภาพทางเพศลดลง หรือความสนใจในกิจกรรมทางเพศลดลง เก้า เสื่อมสภาพของเซลล์และเร่งความแก่ โดยรายละเอียดเชิงลึก ความเครียดเรื้อรังไปเพิ่มอนุมูลอิสระในร่างกาย ซึ่งทำลายเซลล์และ ดี เอ็น เอ นอกจากนี้ยังไปลดความยาวของเทโลเมียร์ ซึ่งเป็นส่วนปลายของโครโมโซมที่ทำหน้าที่ปกป้อง ดี เอ็น เอ เมื่อเทโลเมียร์สั้นลง เซลล์ก็จะเสื่อมสภาพเร็วขึ้น สาเหตุ อนุมูลอิสระเพิ่มขึ้น ความเครียดกระตุ้นการผลิตอนุมูลอิสระ ซึ่งทำลายเซลล์และ ดี เอ็น เอ เทโลเมียร์สั้นลง คอร์ติซอลที่สูงเรื้อรัง สัมพันธ์กับการที่เทโลเมียร์สั้นลง ซึ่งเร่งกระบวนการแก่ชราของเซลล์ วิธีป้องกันหรือแก้ไข จัดการความเครียดเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการชะลอกระบวนการนี้ กินอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ชาเขียว ผักใบเขียวเข้ม ออกกำลังกายสม่ำเสมอ ช่วยลดอนุมูลอิสระ และเสริมสร้างสุขภาพเซลล์ นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อให้เซลล์ได้ซ่อมแซมตัวเอง หลีกเลี่ยงปัจจัยเสี่ยงอื่นๆ เช่น การสูบบุหรี่ การดื่มแอลกอฮอล์ หรือมลภาวะ โดยยกตัวอย่าง คุณอาจสังเกตเห็นว่ามีริ้วรอยก่อนวัย ผิวดูหมองคล้ำ หรือมีอาการของโรคที่มักเกิดในผู้สูงอายุเร็วขึ้น ครับ สิบ นะครับ ลดความทนทานต่อความเจ็บปวด โดยรายละเอียดเชิงลึก ความเครียดเรื้อรัง สามารถเปลี่ยนการรับรู้ความเจ็บปวดของสมอง ทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดได้ง่ายขึ้น และทนทานต่อความเจ็บปวดได้น้อยลง แม้จะเป็นความเจ็บปวดเล็กน้อยก็ตาม สาเหตุ การรับรู้ของสมองเปลี่ยนไป ความเครียดสามารถเปลี่ยนแปลงวงจรประสาทที่เกี่ยวข้องกับการประมวลผลความเจ็บปวด ทำให้รู้สึกเจ็บง่ายขึ้น กล้ามเนื้อตึงเครียดเรื้อรัง นำไปสู่อาการปวดที่สะสม และไวต่อความรู้สึกเจ็บ วิธีป้องกันหรือแก้ไข จัดการความเครียด ช่วยปรับการทำงานของสมอง และลดความไวต่อความเจ็บปวด ฝึกเทคนิคผ่อนคลาย เช่นการหายใจแบบท้อง การทำสมาธิ หรือโยคะ ช่วยลดความตึงเครียดของกล้ามเนื้อ บำบัดด้วยการนวด หรือกายภาพบำบัด หากมีอาการปวดเรื้อรัง โดยยกตัวอย่าง คุณอาจรู้สึกปวดเมื่อยตัวง่ายขึ้น แม้จะทำงานไม่หนัก หรือมีอาการเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ที่รู้สึกรุนแรงกว่าปกติ
ยกตัวอย่าง คุณอาจรู้สึกปวดเมื่อยตัวง่ายขึ้น แม้จะทำงานไม่หนัก หรือมีอาการเจ็บปวดจากอาการบาดเจ็บเล็กน้อย ที่รู้สึกรุนแรงกว่าปกติครับ ความเครียดส่งผลกระทบต่อร่างกายเราได้แทบทุกระบบเลยนะครับ การจัดการความเครียดจึงไม่ใช่แค่เรื่องของสุขภาพจิต แต่เป็นสิ่งสำคัญสำหรับสุขภาพกายโดยรวมด้วยครับ การรู้เท่าทันและหาวิธีผ่อนคลายความเครียดอย่างเหมาะสม จึงเป็นสิ่งจำเป็นในชีวิตประจำวันครับ หวังว่ารายละเอียดเหล่านี้จะช่วยให้คุณเข้าใจสาเหตุ และวิธีการรับมือกับผลกระทบของความเครียดได้อย่างถ่องแท้ เพื่อสุขภาพกายและใจที่ดีขึ้นนะครับ ขอขอบคุณที่ฟังกันจนจบนะครับ ถ้าชอบเนื้อหาสาระที่ดี และมีประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับเพื่อนๆ และคนในครอบครัวของคุณได้ฟังกันด้วยนะครับ ถ้าอยากพูดคุยกันก็พิมพ์คอมเมนต์มาคุยกันได้เลยครับ อยากให้พูดถึงประเด็นไหนเพิ่มเติม หรือหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็แนะนำบอกกล่าวกันเข้ามาได้เลยครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ